ก็วันนี้พี่อุ้มอะนำรถมา wrap ใสกันรอย โดยรวมชอบไหมคะ
ชอบมาก ชอบมาก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับวิวีที่ห้อง Wrap Room นะคะ แล้วก็เราอยู่กับลูกค้าคนสำคัญเลยคุณอุ้มลักขณานะคะ โห ขอบคุณมากที่แบบไว้วางใจนำรถ
ขอบคุณค่ะ
Porsche แพงๆคันนี้นะคะ มา wrap ที่เราค่ะ
ค่ะ
ก็วันนี้พี่อุ้มอ่ะนำรถมา wrap ใสกันรอย wrap ใสกันรอยเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันมีหลายแบบ
ค่ะ
แต่แบบของเราเป็นแบบ
อ่า
top สุดเลย เราเรียกว่า
ว้าว
TPU ซึ่งมีคุณสมบัติ
ค่ะ
Self Healing อย่างที่วิวีบอกคุณอุ้มไปนะคะ
อ่า
คุณสมบัติ Self Healing ก็คือเวลาแบบโดนรอยขนแมวพวกเนี้ย
อ่า
แล้วก็โดนแดดมันจะหายได้เอง
โอ้ดีมากเลย
ใช่ใช่แล้วก็อย่างที่แบบส่งคลิปให้ดู
ค่ะ
ตอนที่เรา wrap ส่วนหนึ่งกับไม่ได้ wrap ส่วนหนึ่งเนี่ยความเงาจะแตกต่างกัน
ค่ะ ใช
เพราะว่ามันมีสาร
่
coating เคลือบอยู่
ได้เหมือนได้รถคันใหม่เลย
<laughs> ใหม่ได้ตลอดเวลาก็
<laughs> ใหม่ได้ตลอดเวลา
เบื่ออันนี้ก็มาเปลี่ยนใหม่ได้อะและที่สำคัญก็คือคุณอุ้มอยากได้รถแบบเปรี้ยวๆแสบๆดู
ใช่ เรา เปรี้ยวๆทาแต่งให้มันเข้ากับสีเสื้อผ้าเรา
<laughs> ก็เลยมาขอทำลายเส้นแดงดำตรงกลางนะคะ ก็เท่มากอะเท่มากจริงเป็นคนมีสไตล์
ค่ะ เพราะว่าเราก็เบื่อแล้วเราขับสีดำล้วนๆมาใช่ไหมคะ ก็อยากจะเปลี่ยนแต่ว่าบางทีการที่รับรถมันก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งคือเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ใช่ใช่สำหรับคนขี้เบื่อ
เออ ใช่อย่างเรา
<laughs> เปลี่ยนได้ตลอดเวลาแล้วก็เฉดสีมีมาใหม่ตลอดค่ะ แล้วก็เขาก็มีแบบเหมือนกับเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมา
ค่ะ
จริงๆแล้วอะ
อืม
wrap สีอะมันก็มีแบบ TPU ด้วย คืออย่างนี้ค่ะ สติกเกอร์มันจะมีหลายแบบเนาะมันก็จะมีตั้งแต่แบบ
ค่ะ
พี วี ซี ที พี เอช
อ่า
พี ยู อะไรพวกเนี้ยซึ่ง พี วี ซี พี ยู ก็คือตัวแบบล่างสุด ไม่ได้มีความยืดหยุ่นมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ที่เขาฮิตๆใช้คือ
อ่า
พี วี ซี คือสำหรับคนขี้เบื่อราคาจับต้องได้หน่อย แต่จะไม่ค่อย
ค่ะ
healing ตัวเอง
อ่า
อ่าแบบ พี อี ที แบบนี้คือเป็น พี อี ที มันก็จะ healing ตัวเองได้นิดนึง แต่มันจะไม่เทียบเท่ากับ
ค่ะ
TPU
อ่าฮะ
ซึ่ง wrap สีมันมี TPU ด้วยแต่แพง
ค่ะ
มากกว่า wrap ใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช้คนไม่ค่อยสต็อก
อืม
ดังนั้นแบบที่ฮิตๆกันก็คือเป็น
ค่ะ
พี อี ที
ค่ะ
ใช่ค่ะ โดยรวมชอบไหมคะ
ชอบมากชอบมากถูกใจมากตั้งแต่เราคุยกันแต่ตอนแรกแล้วว่าเราก็แบบเอออยากได้แบบนี้ดีไซน์กันมาแบบนี้แล้วก็คือที่นี่ก็คือใส่ใจมากเรื่องสีก็คือต้องเป๊ะถ้าไม่เป๊ะก็ไม่เริ่มทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขั้นตอนในการทำก็คือส่งบอกเราทุกขั้นตอนตั้งแต่ตอนรับรถมาเลยจนกระทั่งแบบ
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ดีไซน์ออกแบบให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำทุกอย่างจนวันนี้ก็คือ
ค่ะ
perfect มากสวยชอบ
ใช่ก่อนลงก็อย่างอย่างที่ส่งให้พี่อุ้มดูอะเนาะเราก็จะมีเตรียมผิวรถ ถ้าเป็นรถที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว
ค่ะ
มันก็จะมีรอยแบบตามด รอยหินกระเทาะกระแทะอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งก็ต้องแจ้งลูกค้าตรงๆว่าถ้า wrap ไปอ่ะมันก็ยังจะเห็นอยู่บ้างนะ
ค่ะ
แต่เราจะเตรียมผิวรถให้ เราจะมีลงน้ำยาโคชเคมีของเยอรมันให้แล้วก็ขัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้รอยมันจางลง
ค่ะ อ่า
แล้วก็ค่อย
ค่ะ
wrap แล้วหลังจาก
อ่าฮะ
wrap เราก็จะลงเคลือบให้อีกรอบหนึ่งด้วย
ค่ะ
ใช่ เพราะบางครั้งรถไปใช้งานมันจะมีพวกแบบดินยางมะตอยพวกเนี้ยถ้าคุณไม่ได้
ใช่
wrap อ่ะ มันจะเกาะเข้าไปในสีผิวรถเลย
อืมสงสารรถ
แต่รถสีดำอ่ะก็จะไม่ค่อยเห็นชัดนะแต่ถ้ารถสีอ่อนๆอ่ะมันจะชัดมาก
อ่า ชัดมากค่ะ
ใช่เคยมีรถลูกค้าคันหนึ่งนะคะ เป็นสี เทา
อ่า
คล้ายๆแบบสีเอ่อเครยอนน่ะคล้ายๆอย่างนั้นแล้วก็มา
อ่าไคยอนค่ะ
wrap ใส แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาน่าจะไป คนขับรถค่ะ ไปโดนยางมะตอยอะไรพวกเนี้ยแล้วมันก็ติดเข้ามาที่สี wrap แล้วกินเข้าไปในเนื้อ wrap เลย
เอาจริงเหรอ
ใช่ในเนื้อ wrap เลย แล้วก็เห็นเป็นด่างๆ แล้วก็เขาก็มาแบบ มันเป็นอะไรเลยแต่พอลอกออกอ่ะ
อ่า
มันไม่เข้าเนื้อสี
อ๋อนี่คือข้อดี
ใช่นี่ก็เลยเป็นเหตุ ใช่ เป็นเหตุผลที่คนที่ออกรถใหม่ๆอ่ะเขาอยากจะมา wrap กันค่ะใช่ก็
ค่ะเพื่อปกป้องแล้วก็ดูแลสีรถให้มันยังสวยเหมือน่เดิม
ใช ส่วนคนขี้เบื่อก็มาเป็น wrap สีเอา
อืม
wrap สีจริงๆมันก็ปกป้อง ขอบคุณมากเลย
ยินดีมากๆขอบคุณมากๆเช่นกันค่ะชอบมาก
<laughs> ดีใจที่ชอบ ดีใจที่ชอบเห็นบอกว่า
ทำให้เปรี้ยวขึ้นกว่าเดิมอีก
โอ้ จะเปรี้ยวซีดซาดไปถึงไหน
<laughs> จากที่เปรี้ยวอยู่แล้วแล้วก็ด้วยการขับพอใช่ป่ะก็ยิ่งแบบว่าเพิ่มดีกรีความเปรี้ยวอีกแบบว่าเด่นมาก
สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากมา wrap หรือว่าที่นี่นะ Mira Audio มีติดตั้งลำโพงเครื่องเสียงรถยนต์ด้วย
ค่ะ
จริงๆถ้าถ้าอีกหน่อยพี่อุ้มเบื่อเบื่อหรืออยากฟังเพลงแบบเบสหนักๆเนี้ยใช่เรามีลำโพงแล้วเรามีลำโพงตรงรุ่นของ
ค่ะ หนัก
Porsche ด้วย
ๆอ๋อ
คือตรงรุ่นเลยแบบไม่ต้องตัดแต่งอะไรใดๆ เอาน็อตออกเสียบลำโพงเข้าได้เลยเราก็แบบอัปเกรดชุดลำโพงได้หรือจออย่างเงี้ย
อ๋อ โอ้ยเลิศมากทำได้เลย ค่ะ
ถ้ามันยังไม่เป็น
ค่ะ
CarPlay ก็มาใส่ได้อย่างของคุณนิวเคลียร์ก็มาเปลี่ยนไปแล้วก็ work มาก
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะสามารถดูทีวีดูเพลงอยู่บน YouTube อยู่บนร่ถได้เลย
ใช ดูตัวเองใน YouTube ได้เลยสำหรับคุณอุ้มลักขณานะคะ
ค่ะ ค่ะก็แนะนำค่ะสำหรับใครที่มองหาร้านรับรถดีๆนะคะก็สามารถมาทำที่ได้เลยค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ก็สนใจติดต่อได้ที่ Line มีราออดิโอและ Wrap Room ตรงนี้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่อุ้มวันนี้ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะยินดีมากขอบคุณมากเช่นกันค่ะ
ๆเลยค่ะไว้เอารถอีกคันหนึ่งมา
ได้ค่ะเดี๋ยวจะเอาเบนซ์ที่แบบคลาสสิกมาแปลงโฉมให้ดูอีกทีนึงว่าพอเราแปลงโฉมแล้วมันจะแบบเท่
ค่ะ อ่ะงั้นเดี๋ยวติดตามชม อี พี หน้า ว่าเบนซ์ของคุณอุ้มจะมา wrap เป็นสีอะไร
<laughs>
ให้ให้ทุกคนนะทายมาว่าคุณอุ้มอยากจะ wrap เป็นสีอะไรในคอมเมนต์แล้วกัน
อ่า
เดี๋ยวมีส่วนลดให้ถ้าทายถูก
ได้เลยค่ะน่าจะถูกนะแต่ใบว่าได้ว่าเป็น
ถูกไหมนะ <laughs>
two-tone อ่า
อ่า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 บอกใบบอกใบอ่าโอเค วันนี้พอเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะพี่อุ้มสวัสดีค่ะ